วันนี้นะฮะผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมโครงการ ฟอร์เร่ ลำลูกกาคลอง ห้า by Prinsiri การออกแบบภายใต้คอนเซปต์ Oxygen Community กับทาวน์โฮม สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางเมตร รองรับ สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ หนึ่ง ที่จอดรถ บริเวณข้างบ้านหรือบริเวณหน้าบ้านนะฮะสามารถปรับเปลี่ยนเป็นสวนหรือที่นั่งเล่นก็ได้นะฮะเข้ามาหน้าบ้านก็จะเจอกับประตูอลูมิเนียม section พิเศษกันเสียงกันฝุ่นกันแมลงและกันงัดแงะนะฮะชั้นล่างด้านในเพดานสูง สองจุดเจ็ดห้า และมุมนี้เป็นมุมรับประทานอาหารนะครับสามารถนั่งกันได้หลายคนกันเลยทีเดียว ต่อกันนะฮะกับห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนหรือห้องทำงานก็ได้นะฮะจะบอกว่าที่นี่ติดตั้งไฟดาวไลท์ แอล อี ดี ประหยัดพลังงานนะครับส่วนของห้องน้ำนะครับมาพร้อมกับสุขภัณฑ์และกระเบื้องลวดลายพิเศษส่วนถัดไปก็จะเป็นบริเวณของครัวนะครับสามารถทำอาหารรับประทานกันได้นะครับทุกคนรู้ไหมครับว่าที่นี่ทั้งพื้นที่จอดรถและพื้นที่ส่วนซักล้างหลังบ้านนะฮะลงเสาเข็มความลึกเท่าตัวบ้านพร้อมปูกระเบื้องเพิ่มความแข็งแรงและความสวยงามรองรับการต่อเติมสุดๆไปเลยฮะขึ้นมาชั้นสองก็จะเจอของห้องน้ำที่แยกฟังก์ชันรองรับการใช้งานพร้อมกันในเวลาเร่งรีบต่อด้วยห้อง master bedroom ขนาดใหญ่โปร่งโล่งสบายนะฮะด้วยฝ้าสูงถึง สองจุดแปด เมตรในห้องนอนที่สองนะครับเป็นห้องขนาดใหญ่พิเศษรองรับเตียง queen size และในห้องอเนกประสงค์ชั้นสองรองรับการทำเป็นห้องนอนหรือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยนะครับที่นี่มีส่วนกลางทั้งหมดสองโซนนะครับ Facility ครบครันทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำและสวนสาธารณะในส่วนของโครงการนะฮะสามารถเข้าออกได้ถึงสองทางคือถนนเลียบคลองห้าฝั่งตะวันออกและถนนเลียบมอเตอร์เวย์ใกล้จุดขึ้นลงวงแหวนเพียงสองกิโลและตัวโครงการนะครับยังใกล้ห้างสรรพสินค้าโรงพยาบาลและโรงเรียนนะฮะสนใจลงทะเบียนเยี่ยมชมโครงการคลิกเลยหรือโทรหนึ่งเจ็ดห้าสาม